ห้าสิบสี่ วิธีดูแลสามีที่รัก หนึ่ง แสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงโดยแท้จริง เช่น การแสดงออกถึงความอ่อนโยน ความอ่อนแอ สอง คุณควรทำให้ตัวเองดูดี มีเสน่ห์ดึงดูดใจสามี แต่งตัวให้สวยงามเพื่อสามี ไม่ใช่การแต่งตัวสวยงามให้ชายอื่นชม และหากคุณเป็นแม่บ้าน ก็อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในชุดนอนตลอดทั้งวัน สาม ทำให้ตัวของคุณมีกลิ่นหอมอยู่เสมอ สำหรับสามีและภายในบ้านเท่านั้น สี่ อย่านำเอาปัญหาทั้งหมดไปบอกให้สามีทราบทันทีที่เขากลับมาถึงบ้าน ให้เวลาเขาได้พักผ่อนสักพักก่อน และอย่าพูดคุยหรือปรึกษาหารือ เรื่องสำคัญสำคัญหรือนำปัญหาไปบอกกับสามีคุณ ขณะที่เขากำลังเหนื่อยหรือง่วงนอน คุณควรพูดคุยกับเขาในเวลาที่เหมาะสม ห้า อย่าคะยั้นคะยอถามว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เพราะผู้ชายนั้นต่างจากผู้หญิง ความคิดของผู้ชายไม่มีระบบระเบียบ เหมือนผลการค้นหาใน Google ส่วนความคิดของผู้หญิงนั้นจะเป็นระบบระเบียบเหมือนกับตู้เก็บเอกสาร หก อย่าพร่ำบ่นเรื่องนู้น เรื่องนี้โดยไม่หยุดหย่อน เจ็ด อย่านำปัญหาภายในครอบครัวไปบอกเล่าให้ใครฟัง หรือด้วยการแซงว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ แม้ว่าคุณจะเป็นผู้ถูกกระทำก็ตาม แต่หากคุณคิดว่าคุณต้องการให้ปัญหาที่มีได้รับการแก้ไข คุณก็ควรขอคำปรึกษาจากบุคคลที่เหมาะสม ที่สามารถให้การช่วยเหลือได้จริงๆ แปด จงปฏิบัติดีต่อแม่ของสามี และเอาอกเอาใจเธอ เช่นเดียวกับที่คุณต้องการให้สามีของคุณปฏิบัติดีต่อคุณแม่ของคุณ เก้า เรียนรู้ถึงสิทธิและหน้าที่ทุกอย่างของสามีและภรรยาตามหลักการของอิสลามให้เข้าใจ สิบ เมื่อสามีมาถึงบ้านให้รีบไปเปิดประตูให้เขา พร้อมด้วยรอยยิ้มและอ้อมกอดทำเสมือนว่าคุณกำลังรอคอยการกลับมาของเขาอยู่ สิบเอ็ด ทำให้บ้านของคุณสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ อย่างน้อยก็ทำให้สะอาดพอเท่าที่สามีคุณพึงพอใจ สิบสอง ชื่นชมสามีของคุณในสิ่งที่คุณทราบว่า เขาไม่ค่อยมีความมั่นใจในเรื่องนั้นๆ เช่น รูปลักษณ์ และความเฉลียวฉลาดของเขา สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความเคารพตัวเองในตัวของเขา สิบสาม บอกให้สามีทราบว่าเขาคือสามีที่ดีที่สุด สิบสี่ โทรหาครอบครัวของสามีให้บ่อยครั้ง สิบห้า ขอให้สามีช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆ ภายในบ้าน จากนั้นก็ขอบคุณเขาเมื่อเขาทำมันให้กับคุณ สิ่งนี้จะช่วยทำให้เขามีกำลังใจ อยากช่วยเหลือคุณมากขึ้น สิบหก หากเขากำลังพูดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่น่าเบื่อ คุณก็ควรรับฟังเขาและพยักหน้ารับ หรือถามคำถามเขาเสมือนว่าคุณมีความสนใจต่อเรื่องนั้นๆ สิบเจ็ด คอยสนับสนุนส่งเสริมให้สามีของคุณกระทำสิ่งที่ดีงาม สิบแปด หากสามีของคุณกำลังอารมณ์ไม่ดี คุณควรปล่อยให้เขาได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และรอเขาจะหายจากอาการนั้นก่อน สิบเก้า ขอบคุณสามีอย่างจริงใจสำหรับการดูแลเรื่องอาหารและที่พักพิงแก่คุณ มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ยี่สิบ หากสามีโกรธเคืองคุณและตะคอกใส่คุณ คุณควรจะนิ่งเงียบเสีย และคุณจะพบว่าการทะเลาะเบาะแว้งจะยุติลงเร็วกว่าที่คิดไว้ และเมื่อเขาสงบลง คุณก็สามารถบอกให้เขาทราบถึงเหตุผล หรือสิ่งที่คุณคิด รวมไปถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลง ยี่สิบเอ็ด และเมื่อคุณโกรธเขา จงอย่าพูดว่า คุณทำให้ฉันโมโหมากเลยนะ แต่ให้พูดว่า สิ่งที่คุณทำมันทำให้ฉันเสียใจมากเลยนะคะ และคุณควรโกรธต่อ การกระทำและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่โกรธที่ตัวเขา ยี่สิบสอง คึงตระหนักว่าสามีของคุณก็มีความรู้สึกเช่นกัน ดังนั้นคุณควรนึกถึงใจเขาบ้าง ยี่สิบสาม ให้สามีคุณได้ออกไปข้างนอก เพื่อผ่อนคลายกับเพื่อนๆ โดยที่เขาไม่ต้องรู้สึกผิดบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเพื่อนของสามีคุณเป็นคนดีมีศีลธรรม คุณก็ควรส่งเสริมให้เขาได้ออกไปข้างนอกบ้าง เพื่อที่เขาจะไม่รู้สึกว่าเขาถูกกักบริเวณภายในบ้าน ยี่สิบสี่ หากสามีของคุณไม่ชอบ หรือรำคาญการกระทำเล็กๆน้อยๆบางอย่างของคุณ ที่คุณสามารถควบคุมมันได้ คุณก็ควรหยุดกระทำสิ่งนั้นเสีย ยี่สิบห้า คุณควรเรียนรู้วิธีการที่จะบอกสามีให้ทราบถึงสิ่งที่คุณปรารถนา โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้เขาคาดเดาเอาเองตลอดเวลาว่าคุณต้องการอะไร จงเรียนรู้ที่จะสื่อสารความรู้สึกต่อกัน ยี่สิบหก อย่าโกรธเคืองกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะมันไม่คุ้มกันเลย ยี่สิบเจ็ด สร้างความสนุกสนาน หรือมีอารมณ์ขันกับสามี หากธรรมชาติของคุณไม่ใช่คนตลก คุณก็อาจจะหาเรื่องตลกๆในอินเทอร์เน็ต เพื่อมาบอกเล่าให้เขาฟังก็ได้ ยี่สิบแปด บอกสามีว่าคุณเป็นภรรยาที่ดีที่สุด คุณควรชื่นชมตัวเองในบางเรื่องที่คุณทราบว่าคุณมีความสามารถหรือเก่งในเรื่องนั้นๆ ยี่สิบเก้า ทำอาหารจานโปรดให้สามีทาน ทำชา หรือเครื่องดื่มร้อนที่เขาชอบ สามสิบ อย่าพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับสามีของคุณกับเพื่อน หรือครอบครัวโดยเด็ดขาด หากไม่มีความจำเป็น สามสิบเอ็ด หากคุณเป็นแม่บ้าน จงใช้เวลาของคุณอย่างชาญฉลาด และทำให้ทุกอย่างเรียบร้อย สามสิบสอง ทำหน้าที่ภรรยาของคุณให้ดีที่สุด พยายามสร้างความพึงพอใจต่อสามี เพื่ออัลเลาะห์ และคุณจะพบว่าคุณได้รับการอำนวยพรจากพระองค์ในทุกๆ สิ่งที่คุณทำเพื่อเขา สามสิบสาม สามีและภรรยาเป็นเครื่องนุ่งห่มของกันและกัน ดังนั้นจงปกปิดความบกพร่องของสามี และจงให้การช่วยเหลือเขาให้ผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปให้ได้ด้วยวิธีการที่ชาญฉลาด สามสิบสี่ บอกสามีของคุณว่าคุณรักเขาอยู่สม่ำเสมอ สามสิบห้า วิ่งแข่งกับสามีคุณและปล่อยให้เขาเป็นผู้ชนะ แม้ว่าคุณจะแข็งแรงกว่าเขาก็ตาม สามสิบหก รักษารูปร่าง และดูแลสุขภาพของคุณให้ดีอยู่เสมอ เพราะคุณจะต้องทำหน้าที่ในฐานะของผู้เป็นแม่ ภรรยา คนทำอาหาร และคนดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านให้ดี สามสิบเจ็ด ฝึกตัวเองให้เป็นผู้มีมารยาทที่ดีงาม อย่าเสียงดัง ไม่ว่าจะเป็นการหัวเราะ การพูด หรือแม้แต่การเดินก็ตาม สามสิบแปด อย่าออกจากบ้าน โดยมิได้รับการอนุญาตจากสามี หรือออกไปข้างนอก โดยที่เขาไม่ทราบ สามสิบเก้า ดูแลเสื้อผ้าของสามี ให้สะอาด และเรียบร้อยอยู่เสมอ สี่สิบ ดูอาให้สามีรัก ขออัลลอฮ์ให้ทรงสร้างความมั่นคง และรักษาความสัมพันธ์แห่งรัก และความเมตตาระหว่างคุณทั้งสองในทุกๆ การละหมาดแต่ละวันของคุณ แท้จริง ความปรารถนายิ่งของชัยฏอน คือการสร้างความร้าวฉานระหว่างคู่ครอง ให้ไปสู่จุดแห่งการหย่าร้าง ดังนั้นจงขอความคุ้มครองอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอน สี่สิบเอ็ด มีคนเคยกล่าวว่า หัวใจของผู้ชายอยู่ในท้องของเขา และนั่นคือความจริง หมายความว่าคุณควรทำอาหารดีๆให้เขาทาน สี่สิบสอง คุณควรเตรียมอาหารค่ำให้พร้อมอยู่เสมอ ทำชาหรือเครื่องดื่มร้อนๆที่สามีของคุณ สี่สิบสาม ดูแลตัวเองให้ดูดีเสมอ ไม่ควรทำตัวเป็นยายเพิงตลอดเวลา สี่สิบสี่ อย่าลืมซักผ้า รีดผ้า สี่สิบห้า เซอร์ไพรส์สามีคุณด้วยการให้ของขวัญ อาจจะเป็นของใช้ เช่น รองเท้า สี่สิบหก รับฟังสามีเมื่อเขาพูดกับคุณ อย่าพูดแทรกขณะที่เขาพูดหรือพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ สี่สิบเจ็ด พยายามให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้ความสนใจต่อสิ่งที่เขาชื่นชอบ และพยายามอย่าช้อปปิ้งมากจนเกินไป และอย่าใช้จ่ายเงินของสามีจนหมด สี่สิบแปด เรียนรู้วิธีและกลยุทธ์ในการเอาใจ และสร้างความพึงพอใจให้กับสามีของคุณ สี่สิบเก้า เตรียมช่วงเวลาพิเศษในตอนเย็นเพื่ออยู่กับสามีของคุณ พร้อมด้วยอาหารค่ำมื้อพิเศษในเวลาพิเศษพิเศษ โดยปราศจากลูก ซึ่งคุณอาจจะฝากลูกให้พ่อแม่เลี้ยงดูชั่วคราว ห้าสิบ คอยดูแลผิวพรรณของคุณ โดยเฉพาะใบหน้า ซึ่งเป็นส่วนที่ดึงดูดใจมากที่สุด เพื่อสามีเท่านั้น ห้าสิบเอ็ด หากคุณไม่พึงพอใจในเรื่องของความสัมพันธ์รัก ก็ให้พูดคุยกับสามีตรงๆ อย่ารอจนกว่าเรื่องดังกล่าว กลายเป็นปัญหาที่แย่กว่าเดิม ห้าสิบสอง คุณควรเรียนรู้ที่จะประนีประนอมกับสามีของคุณ เพื่อป้องกันการทะเลาะเบาะแว้ง ห้าสิบสาม กระทำสิ่งต่างๆ ให้กับสามีของคุณอย่างสม่ำเสมอ และอย่าละเลย เพิกเฉยต่อเขา ห้าสิบสี่ เคารพต่อสิทธิ์ของสามีคุณ เพราะเขาคือหนทางที่จะนำคุณไปสู่สวนสวรรค์ ที่มา Happy Muslim Husband and Wife อัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยแชร์ด้วยนะคะ